ชำระใจให้สบาย เมื่อเราชำระใจให้สบายแล้ว สิ่งที่ไปเชื่อมติดอยู่ที่ใจก็จะได้ คลายออก คนเราไม่ค่อยชำระใจให้สบาย เพราะว่ามัวแต่ชำระหนี้ สินหาเงินหาทองมาชำระหนี้สิน แต่จริงๆเราควรจะชำระ ใจให้สบาย เพราะว่าการเป็นหนี้ทางใจนั้นเปรียบเหมือนกัน มีทุกข์ที่ไม่มีวันหมด แต่ถ้าเราชำระใจมันก็จะหมด ไปในที่สุด มันก็จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรม หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ชำระใจ ให้สบาย เมื่อเราชำระใจให้สบายแล้ว ใจก็สะอาดผ่องใส สุขสงบเย็น วิธีชำระใจให้สบายก็ ให้เรามีสมาธินะสมาธิคือ ให้มีสมาธิอยู่ในกายนะเขาเรียกว่าธรรมกาย เมื่อมีสมาธิธรรมอยู่ใน กายก็เป็นธรรมกาย กายมีธรรมเขาเรียกว่าสมาธิธรรม เมื่อมีธรรมกายสมาธิธรรมอยู่ใน กายแล้ว เป็นการชำระใจให้สบาย เพราะว่ากายที่ได้รับการชำระด้วยสมาธินั้น ใจก็เป็นอันได้ชำระไปด้วย ทำให้ใจและกายเป็นหนึ่งนะเกิดความว่างสว่าง ผ่อนคลาย เกิดความ เย็นเบาโล่งโปร่ง เพราะว่าการชำระใจให้สบายนั้นเป็นการเข้าถึงธรรมกาย กายที่มีธรรมคือสมาธิธรรม เมื่อมีสมาธิแล้ว กายธาตุนี้นะก็จะได้รับการ ปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา โดยความเป็นทิพย์ หมายความว่า กายนี้จะได้รักษาโดย ความสงบ นะความสงบความวิเวกความเย็นความเบาความสบาย เพราะกายธาตุนั้นเป็นกายที่หนักนะกายที่เป็นกายที่เบา ถ้าเราสามารถที่จะภาวนาได้มากได้ลึก ก็จะเป็นกายธรรมนะ กายธรรมก็คือสมาธิที่เป็นสุญญตาเข้าสู่ความว่าง เป็นสมาธิที่เป็นวิโมกข์คือหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้นไป หลุดพ้นจาก ความเศร้าหมอง หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากความเครียด หลุดพ้นจากความวิตกกังวล หลุดพ้นจากการคิดมากหรือว่าคิดไปเองได้ ท่านจึงเรียกว่าสมาธิธรรมหรือว่า สมาธิ นะเมื่อกาย เราได้เข้าถึงสมาธินะธรรมกายนี้แล้ว โดยการเข้ามา อยู่ภายในกายนะเลิกงดเว้นที่จะส่งจิตออกไปภายนอก นะให้จิตเข้ามาอยู่ในกายเขาเรียกว่าจิตนั้นเป็นธรรมชาติที่มีสติมี ปัญญาอยู่แล้ว แต่ว่าลำพังจิตอย่างเดียวถ้าไม่อาศัยกายก็จะไม่ก่อเกิดสมาธิ ฉันก็เลยต้องอาศัยกายเอาสติ เอาจิตที่มีสติมีปัญญามาไว้ในกาย เพื่อให้เกิดสมาธิในกายนะเกิดเป็นธรรมกายขึ้นมา เมื่อกายมีสมาธินะสติปัญญาก็พร้อมอยู่แล้วที่จะ สงบ สติปัญญา แต่เพราะว่าไม่มีสมาธิในกายมัวแต่ส่งเพ่งพิจารณาแต่ภายนอก ทำให้เกิดมีแต่สติและปัญญาแต่ว่าสมาธิไม่มีก็ทำให้เป็นคนที่ โกรธหงุดหงิดรำคาญคิดมากฟุ้งซ่านวิตก อยู่ตลอดเวลาก็จะก่อเก็บความเครียดสะสมความเครียดโดยไม่รู้ตัว มารู้สึกทีก็คิดผิดตัดสินใจผิด หรือว่า เข้าใจผิดในเรื่องราวต่างๆที่ เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเกิดขึ้นในเรื่องราวต่างๆฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีสมาธิธรรมนะคือทำสมาธิให้เกิดขึ้นในกาย เพราะกายที่มีสมาธินั้นจะนำไปซึ่ง ก่อให้เกิดสันติสุข ในชีวิตประจำวัน ถ้าหากชีวิตนี้มีสันติสุขในขณะนี้เวลานี้และช่วงต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นอีกก็คือเกิดสันติสุขกับชีวิตส่วนตัวและครอบครัวก็จะอบอุ่นปลอดภัยและมั่นคง ท่านจึงให้ กลับเข้ามาสู่กายนี้กายเนื้อนะเมื่อเราสามารถทำ สมาธิธรรม นะ ทะลุกายเนื้อเข้าสู่กายทิพย์นะเข้าสู่กายธรรม ก็จะวิโมกข์วิมุตติสุญญตาไปในที่สุดนะ ถ้าทะลุกายธาตุได้นะเขาเรียกว่าสุญญตาธาตุ นะมันก็เข้าไปสู่ความว่างแห่งกาย ถ้าทะลุกายทิพย์ได้นะเขาเรียกว่า วิมุตตินะวิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นจากกายทิพย์ ถ้าทะลุกายธรรมได้เขาเรียกวิโมกข์นะวิโมกข์คือหลุดพ้นอย่าง ดับสัญญานะเป็นสัญญานิโรธดับ ก็เข้าสู่กายธรรม วิมุตติวิโมกข์สุญญตานี่ จึงเป็นเรื่องที่คนเราเข้าถึงโดยอาศัย กายนะกายถ้าเราไม่มีกายเราเข้าไม่ได้เพราะว่าลำพังจิตอย่างเดียวนั้นไม่ไปถึงไหน เพราะว่าที่สุดของจิตก็คือดับ เขาเรียกสัญญานิโรธถ้าเข้าทางกายนี่มันจะเข้าได้ถึงกายธาตุกายทิพย์และกายธรรม เป็นความวิมุตติหลุดพ้น คนเราจึงจะวิมุตติหลุดพ้นวิโมกข์สุญญตาเข้าทางกาย แต่ถ้าลำพังจิตอย่างเดียวมีแต่สติปัญญาขาดสมาธิก็ แค่สัญญานิโรธไม่สามารถวิโมกข์วิมุตติสุญญตาได้สมุจเฉท เพราะว่ายังไม่เบื่อหน่ายคลาย ความยึดติดในธาตุที่เป็น ธาตุที่เป็นทิพย์เป็นธรรม ถ้าเราวิโมกข์วิมุตติทางกายได้นี่จะ work มากจะดีมากเพราะว่า จะทำให้มีสมาธิ ที่สันติ มากนานบ่อยไม่เหมือนการหลุดพ้นทางจิตซึ่งหลุดพ้นทางจิตนี่ถ้าเราขาดความสำรวมระวังสักอย่างเดียวก็เอวังคือมันจะตีกลับเป็นความฟุ้งซ่าน แล้วก็จะเอาไม่อยู่เพราะว่าจิตนี่แรง สงบก็สงบลึก นะคือถึงนิโรธเลยดับเลยแต่ว่าถ้ามันเข้าไม่ได้ก็คือนิวรณ์เต็มๆก็คือกามฉันทะต้องเสพกามให้ได้พยาบาทต้องทะเลาะเบาะแว้งต้องมีเรื่องจนได้ต้องหวาดหวั่นวิตกกลัวต้องมีปากมีเสียงจนได้ หรือว่า วิหิงสาก็ต้องเบียดเบียนสัตว์ต้องเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นโดยทางใดทางหนึ่งแน่นอน ฉะนั้นจึงบอกว่ามันมีทั้งคุณและโทษในการฝึกจิตนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของกายเนี่ยเมื่อเราเบื่อหน่ายทั้งกายธาตุกายทิพย์และกายธรรมมันก็จะเป็น วิโมกข์วิมุตติสุญญตาไปในที่สุดก็จะทำให้นิพพานได้เกิดจากสุญญาณปัญญาวิชาแสงสว่างและนิพพาน ซึ่งการฝึกจิตนี่ครั้งพุทธกาลก็ฝึกกันมาเยอะแล้วแต่พระพุทธเจ้ามาฝึกกาย เข้าสู่กายธาตุกายทิพย์กายธรรมสู่วิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานเกิดจากสุญญาณปัญญาวิชาและแสงสว่าง นิพพานในที่สุด ซึ่งทุกวันนี้คนสอนให้ฝึกจิต ก็มันจะได้แค่นิโรธสมาบัติเข้าถึงความดับแต่ถ้าฝึกกายเนี่ยนะฝึกกาย คือการทำให้มีสมาธิกายสมาธิกายไม่ใช่สมาธิจิต สมาธิกายนี่จะสามารถทะลุทะลวง ได้อย่าง สุดยอดนะเกิดพลังมหาศาล ซึ่งความเสื่อม จะเกิดได้ยากมากเพราะว่าการบรรลุในกายธาตุนั้นมันเป็นความเบื่อหน่าย ความไม่เอาความไม่ยึดติดความ เพียงพอความ ไม่พร่องความไม่ต้องต่อเติม มันจะไม่เกิดความเสื่อมเพราะว่ามันผ่านทางกายแต่ถ้าผ่านทางใจผ่านทางจิตนี่จะเสื่อมได้เพราะว่า แรกๆจะเข้าได้นานๆไปจะเข้าไม่ได้สมาธิทางจิตไม่เหมือนทางกายสมาธิทางกายนี่จะเข้าได้ตลอด เหมือนว่ามัน standby 24 ชั่วโมงแล้วไม่มีปิด แต่สมาธิทางจิตนี่เปิดเปิดปิดปิดเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดผมแน่นอนไม่ได้บางทีก็ปิดยาวเลยคือเข้าไม่ได้เลย ฉะนั้นก็เลยให้มาฝึกสมาธิทางกายกัน โดยการเข้ามา ดูลมหายใจ หายใจเข้าก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 หายใจออกก็ 1 2 3 4 6 7 เป็นจังหวะจนมันพาไปสู่ความสงบในกาย เมื่อสมาธิกายเกิดขึ้นคือความสงบก็จะเห็นกายธาตุนั้นเป็นความว่าง เมื่อสงบลึกลงไปก็เห็นกายทิพย์นั้นเป็นของที่ไม่มีตัวตนหมายความว่ายึดติดไม่ได้ มันเป็นแต่แสงสีเสียง หรือว่าเมื่อเราบรรลุเข้าสู่กายธรรมนะก็เป็นสู่ความสว่างนะสว่างไม่มีที่สุดประมาณ นะเมื่อเข้าสู่ความสว่างความใสความบริสุทธิ์ถึงที่สุด นะมันก็หยุดนะหยุดท่องเที่ยวในสังสารวัฏในกรรมกิเลสวิบาก อะไรที่เข้าไปเป็นสมาธิใน กาย นะก็คือ สมาธินะสมาธินะสมาธินี่คือความตั้งมั่นคล่องแคล่วกับการงาน ถามว่าสติใช่ไหมปัญญาใช่ไหมจิตใช่ไหม ก็ใช่ทุกอย่างจะว่าไม่ใช่ทุกอย่างก็ได้เพราะว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจะเรียกว่า ถ้าเป็นชาวโลกเขาเรียกว่าสันดานนะแต่สันดานนี่ใช้กับ จิตใจที่ไม่ดีที่มันเสื่อมโทรมจิตตกหรือว่าจิตวิปริต แต่ว่า ภายในกายนี่เขาไม่ได้เรียกว่าสันดาน เขาเรียกว่า บุญวาสนา เรียกว่า ดวงตาเห็นธรรม เรียกว่าดวงตาเห็นธรรม
ลำดับที่
หรือว่า
37 ธรรมทินนา พระพุทธ
ธรรมะธรรมะ ธรรมะนิพพาน เรียกว่านิพพาน เพราะการเข้าถึงที่สุดของกายนั้นเขาเรียกว่า เพราะว่าธาตุขันธ์เนี่ยท่านก็บอกไว้แล้วว่าเป็นกาย ธาตุนิพพานขันธ์นิพพานนิพพานก็เลยต้องเข้าทางกายแต่ถ้าเข้าทางจิตก็เดี๋ยวก็ตีกลับให้คนเราฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระเป็นทุกข์ ส่วนมากคนที่เก่งๆทั้งนั้นที่ปฏิบัติเจริญจิตภาวนาแต่ว่า สุดท้ายภายหลังก็จิตตีกลับ ทำให้ฟุ้งซ่านเจอคนพาลเจอแต่วิบากกรรมยิ่งปฏิบัติยิ่งเจอ อะไรที่ดีก็ดีสุดๆอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ดีเต็มที่เลยนั่นคือใส่ที่ไปฝึกจิตถ้าฝึกกายนี่จะมีแต่ชำระใจให้สบายอย่างเดียวไม่ชำระใจให้สบายก็เป็นการชำระกายธาตุด้วยชำระกายธาตุให้สบาย ฉันก็ทำชำระใจให้สบายกันทุกๆคนเนาะ ว่าจะได้นิพพานกันทั่วถึง ขอให้ทุกคนโชคดีกับการชำระใจให้สบาย สุขแข็งเสร็จ ไม่เข้าใจสงสัยก็โทรมาถาม ฟังธรรมะใน Twitter ใน Facebook หรือว่าใน YouTube ก็ได้ Google บวกก็ได้มีวิดีโอธรรมะให้ฟังทุกวันเช้าเที่ยงเย็น ก็เปิดไปฟังมีใหม่ให้ฟังทุกวัน สงสัยไม่เข้าใจก็โทรมาถามหรือว่าแชทมาหรือว่า สามารถโทรทาง วิดีโอได้เพราะว่าจะช่วยให้ทุกท่านที่สนใจจริงจัง ได้ชำระจิตใจให้สบาย จะได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานกัน ทั่วถึง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคน จะได้นิพพานในชาตินี้กันทั่วถึง สุขขังเสติ